ถ้าคุณจะ move on เขาจะทำยังไง อันนี้ไม่ใช่นะ <gasps> Magician คนคนนี้เป็นคนฉลาดนะ เขารู้ว่าเขาจะดึงความสัมพันธ์ เขาจะพูดยังไงให้คุณกลับไปนะ ห้าไม้ คุณกับเขามีปัญหากันนะ มีความคิดทัศนคติ ความคำพูดคำจาอะไรเคยทะเลาะกันไปแล้วนะคะ เห็นไหม10ไม้ เขาอาจจะเป็นคนที่บ้างานนะ เขาโฟกัสแต่เรื่องงานมาก่อนแหม Devil มันเป็น karma นะ คนคนนี้ พิจารณาดูดีๆนะคะ มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดี มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic อะนะคะ Devil เขาอาจจะแค่แบบเสน่หาในตัวนะคะ มีความเสน่หาปรารถนาในตัวแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้คิดที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้ เขาถึงได้ปล่อยเวลาให้มันเป็น ให้คุณแบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะนะ move เดี๋ยวดูนะ แล้วคุณจะ move ไหมเอานี้ให้ดูแล้วคุณจะ move ไหมนะคะ คุณจะ move on สำเร็จไหมด้วยนะ เขากลับมา คุณจะ move on สำเร็จไหม เก้าถ้วย The Sun คุณน่าจะ move สำเร็จนะคะ ไปข้างหน้าดีกว่านะ เก้าถ้วยนะคะ The Sun คุณมีคนมาชอบเยอะ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะ กว่าสิ่งที่เขาคิดอีกนะ แล้วไปข้างหน้าคุณจะพบความสุขด้วยนะคะ The Sun มาบอกหกไม้เห็นไหมประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าคุณไปจากคนคนนี้นะ move ไปข้างหน้านะคะ กองนี้ชัดเจนนะ The Sun ไม่ต้องเปิดเพิ่มนะคะ โอเคนะ คุณน่าจะตัดสินใจไม่เอาเขาแล้วนะกองนี้นะคะธาตุอะไรได้บ้าง ก็มีราศีมังกรนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมโอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ วันนี้ pick a card แบบ fast clip และ short clip ไปค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝันดีนะคะ